สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมทีจาก Channel Funny Space and Time ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำตัวละคร BEOWOLF กันนะครับ มาดูกันว่าความสามารถเฉพาะตัวของ BEOWOLF มันคืออะไร ก็คือในส่วนของ Character Ability ได้ 1 High Charge with every throw and every 30 second ก็คือทุกครั้งที่มันขว้างถ้าจับทุ่มมันจะได้ High Charge 1 หรือผ่านไป 30 วิก็จะได้อีก 1 ชาร์จ พอครบ 3 ชาร์จ มันจะสามารถเข้า High Mode ได้ คือตัว BEOWOLF จะมี High Mode อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ และ High Mode มันดียังไง High Mode เนี่ยจะทำให้ท่าทุ่มเนี่ยมันแก้ไม่ได้ แล้วก็มันจะมีท่าอื่นเพิ่มขึ้นมาด้วย เป็น signature ท่าจากปกติ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน อันนี้ผมใช้เป็น Wolf Ben นะครับ เป็น BEOWOLF ทอง ที่ทำไปได้มาแล้ว คราวนี้มาดูท่า special ของ Wolf Ben กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เนี่ยท่าทุ่มเห็นไหมครับ อันนี้จะกดให้ดูตอนที่ชาร์จยังไม่ครบ พอชาร์จครบแล้วเนี่ย เข้าสู่ High Mode เนี่ย มันจะอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ ให้กดใช้ พอกดใช้ปุ๊บ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจำท่าทุ่มได้ไหม ตอนแรกมันทุ่มแค่ครั้งเดียว มันจะทำให้ท่าทุ่มเนี่ยกลายเป็นทุ่ม2ครั้ง ส่วน Special Move ท่าอื่นเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ จะไม่เพิ่ม แต่ถ้าทุ่มเนี่ย ถ้าพุ่งเข้าไปทุ่มจะมีเพิ่ม มาดูท่า Special Move กับ Blockbuster ที่เหลือครับ ใช้เป็นตัวเดิม Wolf Ben โอเค นี่มี Special Move อยู่อีกหนึ่งท่า แล้วก็ที่เหลือเป็นท่า Blockbuster เดี๋ยวใช้ไป อันนี้ใช้มันจะเป็นท่าพุ่ง ทำฮิตได้3ที ระหว่างนี้ก็เก็บ High Charge ไว้ก่อน แต่ว่าที่จะให้ดูตอนแรกเนี่ยให้ดูท่า Blockbuster ธรรมดา ตอนที่ยังไม่มี High Charge คือบางท่าเนี่ย ถ้าอยู่ใน High Mode เนี่ยมันจะมีฮิตที่มากขึ้น ให้คอยสังเกตไว้นะครับ ว่ามันจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมเก็บท่า Blockbuster ที่เป็นขั้น 3 มันจะตี Unblockable คือศัตรูไม่สามารถกันได้ แต่ของ BEOWOLF เนี่ยจะมีท่า Unblockable เนี่ย2ท่า นี้ผมใส่ท่าแรกมาก่อน เป็นท่าที่เน้นจับทุ่ม โอเค ตายไปแล้วนะเดี๋ยวผมขอลองเข้าสู่ high mode เห็นไหมครับ ปกตินี้3จะเป็น4ท่านี้ถ้าเตะถ้าตอนแรกเนี่ยศัตรูจะไม่มีการชะงัก แต่พออยู่ high mode มันชะงักได้ แล้วก็ใช้หมัดต่อยได้ อันนี้จะคล้ายๆเดิม เดี๋ยวลองเก็บใหม่ ผมว่าจะเก็บให้ดู Blockbuster แบบอยู่ใน high mode ด้วย มันจะมีฮิต ที่เพิ่มขึ้นมาจากเดิม ต้องให้คนดูคอยสังเกตเอานะครับ แต่ฮิตเนี่ยมันจะเพิ่มมาบางท่าก็เพิ่มมา1ฮิต บางท่าก็เพิ่มมา2ฮิตนี่ครับ เอาให้หมดแล้วจับให้ดูอีกทีปุ๊บกดท่าไม้ตาย มันจะ นานขึ้นเห็นไหมครับ มันจะเพิ่มมาประมาณฮิตถึง2ฮิต โอเค จบ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปดูท่าที่เหลือ ต่อกันเลยครับ อันนี้ถ้า Special Move อันนี้จะเอาไว้แท็กออก แล้ว ที่พูดแล้วเนี่ยผมใส่เหมือนเดิมผมแท็กออกให้ดูนะครับเป็นท่าแท็กออกทุกตัวใน Skullgirls เนี่ยมีท่าแท็กออกของทุกตัวครับ แต่ให้สังเกตที่ท่าไม้ตาย อันซ้ายสุดนะครับ ที่เป็นท่า Blockbuster ที่มัน Unblockable วิธีสังเกตท่าที่ไปเป็น Unblockable เห็นไหมครับ สังเกตที่ท่า Blockbuster สีเหลือง มันจะมีรูปหัวกะโหลกอยู่อันนั้นแสดงว่าเป็นท่า Blockbuster ที่มัน Unblockable เดี๋ยวผมใช้แบบไม่มี High Mode เนี่ยมันจะต่อยมาขึ้นไป ท่านี้มันจะต่อยขึ้นไปแล้วทุ่มครั้งเดียวครับ ไม่เหมือนกับท่าที่แล้วที่มันจะทุ่มเยอะกว่า ก็เอาไว้ใช้ ชอบท่าไม้ตายไหนก็ใช้ท่านั้น แต่มันจะมี BEOWOLF บางตัวที่ถ้ามันใช้ท่าทุ่มเนี่ยแล้วมันจะเก่งขึ้น ก็ค่อยเลือกใช้เอานะครับ เดี๋ยวผมตีเพื่อเก็บเกจ Blockbuster Unblockable ให้เต็มก่อน เดี๋ยวผมจะใช้พร้อมกับ อยู่ในโหมด High Mode จะได้เห็นความแตกต่าง ก็ BEOWOLF เนี่ยก็เล่นกับพวก High Mode เนี่ยครับเป็นลูกเล่นของมัน เห็นไหมครับ มันจะ มีจังหวะหน่วงๆช้ากว่านิดนึง แต่ว่าก็คล้ายๆกัน โอเค อันนี้ผมจะมาโชว์ Beowulf Diamond ที่เก่งที่สุดเป็นดูให้ดู combo คร่าวๆของมันนะครับ น่าจะเป็นตัวที่ระดับเก่งที่สุดของ BEOWOLF ที่มีในตอนนี้ ก็คือตัวนี้เป็นตัวที่ตีแรงมาก ความสามารถของมันก็คือถ้ามันตี ภายในฮิตเดียวเนี่ยศัตรู เลือดลดเกินกว่า 10% เนี่ยมันจะตีติด Curse กับ Wither แล้วความสามารถอีกความสามารถหนึ่งของมันก็คือ ถ้าศัตรูมี debuff ยิ่งเยอะเท่าไหร่มันยิ่งตีแรงขึ้น debuff นั้นทั้งตัวมันเองและตัวศัตรูด้วย ในความหมายก็คือ ยิ่งถ้าเราทำให้ศัตรูติด debuff เยอะ หรือตัวเราเองเนี่ยติด debuff เยอะ มันก็จะยิ่งตีแรงขึ้น ตัวนี้คือ ถ้าเล่น เก่งๆทำให้ อัพมาเต็มที่เนี่ยมันจะตีแรงมาก นะนี่ผมใช้ท่าไม่ตาย แต่ว่าอันนี้เราอยู่ในโหมดฝึกเนาะโหมดฝึกเนี่ยตัวคู่ต่อสู้แล้วเนี่ยมันจะเลือดเยอะมาก โอเค เป็น combo คร่าวๆอันนี้จะเล่นกับ combo ท่า เตะเก้าอี้ครับซึ่งเป็นท่า Special Move ที่มันแรงมาก แล้วใส่สร้างจังหวะได้ combo ก็มีประมาณนี้ครับผม มาถึงประเด็นหลักของคลิปและ มาพูดถึง BEOWOLF ระดับทองแดงแต่ตอนนี้ผมทำมันมาถึงระดับทองแล้วมาอ่านความสามารถของ BEOWOLF ทองแดงก่อนตัวแรกนะ อันนี้คืออัพเต็มแล้วความสามารถแรกมันก็คือได้รับเกราะ15 วิทุกครั้งที่ได้รับ debuff แล้ว อันนี้คืออัพเต็มแล้วเนาะมันจะสูงสุด15 วิขั้นแรกมันจะ5 10 15ส่วนอีกความสามารถหนึ่งก็คือนอกจากได้เกราะแล้วได้ haste เพิ่มด้วย15 วิเหมือนกัน armor เนี่ยมัน stack สูงสุดได้5แต่ haste เนี่ยไม่ได้ armor ก็คือถ้าเรามีเกราะศัตรูก็จะตีไม่เข้า ความสามารถตัวนี้ง่ายเลย BEOWOLF Underdog ได้ debuff ปุ๊บได้ buff ที่เป็นโล่กับได้ buff ที่เป็น haste เพิ่ม Blockbuster กับเพิ่มเกราะ มาดูตัวอย่างใช้งานจริงเลย นี่ผมใช้เป็นหมาดำนะครับ Underdog โอเค บล็อกไว้ก่อน โอ้ อันนี้เผื่อปล่อยบล็อกเร็วไปนิดนึง อันนี้ตัวแรกศัตรูมันตั้งมาน้อยครับก็เลยตีได้ง่ายๆรอดูอีกตัวหนึ่ง3,200 ของค่าพลังเท่ากัน อันนี้ผลเสียของด่านนะครับถ้ามันได้รับ ดาบ5ปุ๊บเห็นไหมครับมันจะสุ่ม ให้เราติด ไอ้นี่เลย power surge แต่ว่าเนี่ยเกาะแล้วก็ขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอก armor มันจะขึ้นซ้อนกันได้ ศัตรูก็ตีไม่เข้าเลยเข้าสู่ปุ๊บแล้วเราก็ได้ haste ทำให้โหลด blockbuster ได้เร็วขึ้น ก็สมชื่อมานะครับ Underdog คือเป็นหมาที่ ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเก่ง โอเคเรียบร้อย
Technology won't replace me that easy.
มาถึงช่วงรีวิว BEOWOLF Underdog พูดถึงความสามารถมาอีกรอบนะครับ ได้รับ Armor 15 วิเมื่อโดน debuff กับ ได้รับ Haste 15 วิเมื่อได้รับ debuff ก็คือทุกครั้งที่มันได้ debuff เนี่ยมันจะได้โล่ที่เป็นเกราะกับ Haste ที่ทำให้โหลด Blockbuster เร็วขึ้น ก็ถามว่ามันเก่งไหมก็พอใช้ได้ครับ ถ้าได้ debuff ปุ๊บมันก็จะมี buff ของตัวเองให้มันเก่งขึ้น แล้วก็มันเป็นสีมาตรฐานของ BEOWOLF คือเป็นสีของตัวเกมหลักเลย สีปกติของ BEOWOLF จะเป็นสีนี้เนาะ ถ้าใครยังไม่มี BEOWOLF ตัวที่เก่งกว่านี้ก็สามารถทำมันเป็น diamond ได้ เพราะมันเป็นทองแดงได้ง่าย เพราะว่าความสามารถมันใช้งานง่ายๆครับ ถ้าอัพพวกท่าอะไรดีๆเนี่ยก็พอใช้งานได้ ในความเห็นผมคือใช้ได้ มาถึง BEOWOLF เหมือนกัน เป็นระดับทองแดงเหมือนกัน แต่เป็นอีกตัวเนาะ เป็นธาตุน้ำ แต่จะเห็นในรูปเนี่ยผมทำมันเป็น diamond แหละ คุณผู้ชมก็เดาได้ว่าตัวไหนมันน่าจะเหมาะกว่าเนาะ เอามาดูความสามารถมันก่อน เอาโคความสามารถแรกก็คือ ถ้าทุ่มทั้งหลายของมันเนี่ยจะมีโอกาส 20% ที่จะทำให้ศัตรูติด stun 6 วิ อันนี้คืออัพเต็มแล้วเนาะ ถ้าอัพตอนแรกเนี่ย ศัตรูติด stun น้อยกว่านี้ น่าจะประมาณ 4 วิ อีกความสามารถหนึ่งก็คือจะโจมตีแรงเพิ่มขึ้นอีก 50% ถ้าโจมตีศัตรูที่ติด stun อยู่ ก็คือมีโอกาสทำให้ stun แล้วมันศัตรูติด stun แล้วมันจะตีแรงขึ้น ความสามารถตัวนี้ง่ายๆ แค่นี้ทำให้ stun และมันจะตีแรงขึ้น มาดูใช้งานจริงเลยครับ ผมใช้เป็น BEOWOLF Cold Stone อันนี้เจอกับ BEOWOLF Dark Knight ที่เป็น diamond แท้นะ แล้วผมเนี่ยเป็น diamond ที่ทำมา โอเคบล็อกไปก่อนเหมือนเดิม อ่ะ ผมเผลอปล่อยบล็อกเร็วไปนิดนึง โอ้โห โดนสวนที เลือดเหลือ 10% โอ้ โดนต่อยอีก นี่จับทุ่มก่อน อ่ะ 1% ไม่เป็นไรครับ นี่ศัตรูมันจะบล็อกท่าพุ่งจับของหมาเมื่อกี้ไม่ได้ครับ เป็นท่าที่แก้ท่าจับไม่ได้ โอเค บล็อกไว้ก่อน ปุ๊บ จับ โอเค เข้า high mode ก็ต้องรอลุ้นเห็นไหมครับ ถ้าทุ่มมีโอกาสติดมึน เราก็ตีเลย แต่เนี่ยผมไม่กล้าใช้ท่า Blockbuster เพราะโดนท่า power surge อยู่ ถ้าใช้ปุ๊บเลือดลดตายเลย โอเค จับทุ่ม เมื่อกี้ก็เห็นมันติดมึนไปแล้วเนาะ ถ้าสังเกตตอนที่ศัตรูติดมึนเนี่ยมันจะตีแรงขึ้น แล้วในเกมเนี้ย พวกตัวเล่นที่มันจะทำให้ติดมึนง่ายๆเนี่ยไม่ค่อยมีเยอะ อย่างโคสโตนตัวเมื่อกี้มันทำให้ติดมึนได้ง่าย 20% เนี่ยถ้าเราอัพพวกท่าที่เพิ่ม accuracy มาเนี่ยจะทำให้มีโอกาสติดมึนมากขึ้น โอเค เนี่ยครับผมเลือกใช้ท่า blockbuster ท่านี้เพราะมีโอกาสทุ่มแล้วมันจะมีโอกาสติดมึนได้เยอะกว่า แต่เมื่อกี้ไม่ติดนะครับ เพราะ private dig เนี่ยมันมีความสามารถที่ได้รับ debuff น้อยลง ทีก็ต้องสังเกตตัวศัตรูด้วยว่าตัวศัตรูมีความสามารถอะไร โอเค เห็นไหมครับ ถึงเลือดจะเหลือน้อยเนี่ยเราก็ชนะได้ ปุ๊บ โอเค ชนะได้อยู่ดี แต่ก็ตายพร้อมกัน มาถึงช่วงรีวิว BEOWOLF Cold Stone แล้วนะครับ ถ้าเห็นแล้วเนี่ยก็คงน่าจะรู้ว่าผมจะอวยตัวไหนมากกว่านะมาดูความสามารถมันอีกรอบนะ ถ้าทุ่มของมันเนี่ยจะมีโอกาส 20% ที่จะทำให้ศัตรูติด stun ได้ 6 วิ แล้วก็โจมตีแรงเพิ่มขึ้นอีก 50% ถ้าสู้กับศัตรูที่ติด stun อยู่ ก็คือมันเป็นตัวที่ทำให้ติด stun พอติด stun ปุ๊บมันจะตีแรงขึ้น นี่คือความเก่งของโคสโตน แล้วถามว่ามันเหมาะกับการทำเป็น diamond ไหม ถ้า คนผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยยังไม่มี BEOWOLF ตัวอื่นที่มันเก่ง ก็ตัวนี้ก็เหมาะเลยครับ เพราะว่าตัวที่ทำให้ติด stun ได้เนี่ยเป็นสร้างความได้เปรียบ ให้เกมนี้ได้เยอะมาก ถ้าศัตรูติด stun เนาะพอศัตรูติด stun เนี่ยมันจะทำอะไรไม่ได้เลย อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยมันเป็นตัวของผมเองที่ผมเล่นมาเนาะแล้วผมก็ทำมาเป็น Diamond แหละ ก็ถ้าให้อวยตัวนี้มันจะเก่งกว่าตัว Underdog แน่นอน โอเคนะครับ ถ้ามีปุ๊บก็ทำได้เลย เป็นธาตุน้ำด้วย มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ มันจะมี ability อีก 2 ability ที่ BEOWOLF จะมีได้นะครับ อย่าง Marquee ability อันแรก Title Fight จะมี 2 อันให้อัพอันใดอันหนึ่ง ระหว่าง Challenger กับ Defending Champ Challenger เนี่ย มันจะบอกว่า BEOWOLF เนี่ยจะโจมตีแรงขึ้น 5 มากสุดเนี่ยคือ 15% ทุกครั้งที่ HP เนี่ยต่ำกว่าฝ่ายตรงข้าม ส่วน Defending Champ เนี่ย BEOWOLF จะตี แรงขึ้น 5-15% ทุกครั้งที่ HP ของตัวเราเนี่ยมากกว่าฝ่ายตรงข้าม ก็คือเป็นสายนะครับ อย่างอันแรกก็คือ ถ้า มันเจ็บบ่อย เราคิดว่ามันจะเจ็บบ่อยอย่างเงี้ย แล้วเราสวนกลับได้ดี เราก็อัพอันแรก แต่ว่าถ้าเราอยากให้มันตีแรงแต่แรกเลยเนี่ย ก็อัพอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหน เป็นทางเลือกให้ผู้เล่นเนี่ยเลือกได้เองเลยนะส่วนมาดูอีกอันนึง Marquee Ability เนี่ยมันจะอัพจากการที่เราใช้แต้ม point ตัวละครอัพเนาะตอนสุดท้ายจะมีให้อัพ แต่ Marquee Ability เนี่ยมันจะได้ต่อเมื่อ เรา ใช้ตัวละครซ้ำเดิมอัพไปให้มัน ค่าเนี่ยแต้มสูงสุด100แต่เดี๋ยวค่อยอธิบายต่อแล้วกันในคลิปอื่นเนาะว่ามันทำงานยังไง แต่มาดูกันก่อนว่าความสามารถมันคืออะไร Prestige Ability เนี่ย Now or Never มันจะใช้งานได้ มันจะต้องชาร์จให้เต็มก่อน เมื่อ ใช้ High Mode ขึ้นครั้งแรก 50% ใช้ High Mode 2 ครั้ง จะทำให้กดใช้ท่านี้ได้ เอฟเฟกต์มันก็คือ BEOWOLF เนี่ยจะตีแรงขึ้น 5-20% 5 คือต่ำสุด 20% คืออัพเต็ม ทุกครั้งเวลาเข้า High Mode และมันจะ damage มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทุกๆ 20 วิ ในเวลา การเล่นที่ผ่านไป ในความหมายก็คือยิ่งอยู่นานเนี่ย พลังโจมตีของ BEOWOLF จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเวลา การต่อสู้ในเกมเนี่ยใช้เวลามากขึ้นนะครับ ความสามารถทั้งหมดของ BEOWOLF ที่ทุกตัวจะมีได้เนี่ยพื้นฐานก็มีเท่านี้แหละครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการ อธิบายความสามารถของตัวละคร BEOWOLF นะครับ เป็นระดับทองแดงทั้ง2ตัว ถ้าชอบตัวละคร BEOWOLF เนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆผู้รับชมชอบอยากให้ทำคลิปคอนเทนต์ แบบไหนเกี่ยวกับเกม Skullgirls Mobile เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอก กันได้เลยนะครับ ผมจะได้นำคอมเมนต์จากเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุง จากนี้ก็ขอรบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ผมทีจาก Channel Funny Space&Time ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ